ตั้งแต่เริ่มเดิมทีที่เราเห็น ไม่เคยเป็นอย่างเช่นทุกวันนี้ มีเพียงห้องเล็กๆ คนน้อยๆ อย่างที่มี มาวันนี้เปลี่ยนไปเหมือนพริบตา คนคนหนึ่งยอมทำไม่ท้อถอย ไม่ยอมเหนื่อยแม้แต่น้อยแม้อ่อนล้า คนคนนี้ยอมแม้ที่สละเวลาเพื่อความก้าวหน้าขององค์กรอย่างมั่นคง จนวันนี้องค์กรมีหน้าตา ใครๆต่างได้รู้ว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามเจตจำนง และเสริมส่งให้เจริญยิ่งขึ้นไป และวันนี้พวกเราจะสานต่อ เจตนาจะไม่ท้อต่อสิ่งไหน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะก้าวไปตามความคิดท่านอย่างมั่นคง ประวัติส่วนตัว ท่านผู้อำนวยการนงลักษณ์ กุลพิพัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ เป็นบุตรธิดาของนายสุพล นางสายใจกุลพิพัฒน์ มีพี่น้อง2คน เป็นบุตรคนที่สอง บุตรธิดาคนที่หนึ่งชื่อ นางสิริพรแก้วทอง ท่านผู้อำนวยการนงลักษณ์กุลพิพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 80/1 ถนนศรีพังงา ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ระดับปริญญาตรี การศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2529 ประโยควิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษา สงขลา จังหวัดสงขลา มัธยมตอนต้น โรงเรียนยางตราดวิทยาคาร อำเภอยางตราด จังหวัดกาฬสินธุ์ ประถมศึกษา โรงเรียนธีระวิทยา อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ในวันที่ 3 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคี รัชมังคลาภิเษก จังหวัดน่าน พุทธศักราช 2534 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2543 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ และพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ตริตาภรณ์ช้างเผือก ผลงานความภาคภูมิใจ การก่อตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ คติพจน์ประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ตั้งแต่พรุ่งนี้ เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี